ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพา เพื่อนๆมาพูดคุยกันในรถ อีกแล้วเช่นเคยนะหลังจากที่เราห่างหายไปจาก การพูดคุยในรถนะวันนี้เราอยู่ในเจ้า Toyota Hilux REVO 2018 นะตอนเดียวกับเคลื่อน4ล้อแปลงหน้าโรโคใส่ กระบะดำนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ได้ทำการ เอารถนะไปยกแล้วนะยกด้านหน้าขึ้นมา1นิ้วเดี๋ยวมาดูซิว่าความรู้สึก ในการขับขี่เนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับต้องบอกกันก่อนนะว่า มันอาจจะพูดติดขัด สักเล็กน้อยนะเพราะผมไม่ได้พูดนานแล้ว แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาชมความรู้สึกในการขับขี่กันว่ามัน จะดีขึ้นหรือแย่ลง <laughs> พอดีก็ติดภารกิจหลายอย่างนะช่วงนี้ก็เจอหลายเรื่อง นะก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ ก็เดี๋ยวพอดีนี่ยกรถขึ้นมาแล้วก็ลองมาดูซิว่ามันจะคุมยากไหมมันจะ มีผลเสียหรือเปล่านะยกแค่นิ้วเดียวนะด้านหน้ายกแค่นิ้วเดียวเดี๋ยวต้องบอกสาเหตุกันก่อน นับสาเหตุนะที่เราต้องยก ด้านหน้า1นิ้วขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่า เราเอาไปใช้งานนะตอนแรกเนี่ยเคยยก2นิ้วแล้วแล้วก็กลับมาเป็นความสูงเท่าเดิมนะความสูงโรงงาน นะแต่พอไปใช้งานเนี่ยมันมีดัมข้างหลังด้วยน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนะบวกกับที่เรา บรรทุกเยอะด้วยนะถ้าบรรทุกดินเนี่ยน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเยอะเกินที่เราจะบรรทุกปาล์มอีกนะ3 ตันกว่าๆนะทำให้เราต้องใส่ยางใหญ่นะพอใส่ยางใหญ่เนี่ยด้านหน้ามันก็ใส่ได้ไหมใส่ได้ นะแต่ว่านั่นแหละพอเราเอาไปบรรทุกเนี่ยรถมันก็จะกดต่ำลง นะมันจะน้ำหนักมันจะกดต่ำทั้งคันเลยนะพอเราเป็นดินถึงเนี่ย ทำให้เมื่อเราขับไปในที่ออฟโรดนะหรือว่าออกจากสวนอะไรพวกนี้มันจะขูดซุ้ม นะล้อมันเหมือนกับมันเต็มมันแน่นซุ้มเกินไปนะ ทำให้ขูดซุ้ม นะพอเราถอยหลังเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนเลยช่วงจังหวะถอยหลังดั้มดินลงในแปลงแล้วเนี่ยมันจะขูดนะ คุ้มขูดซุ้มนะล้อจะขูดซุ้มขูดซุ้ม <laughs> โอ้ยไม่ได้พูดนานเอาท้ายหน่อยน้อง นะครับก็ Samsung Galaxy S23 Ultra ก็มาแล้วโม้หน่อย <laughs> นะก็ โชเฟอร์ก็เปลี่ยนเป็นสาวก Samsung อีกแล้วเช่นเคย นะก็ต่อเรื่องของเราแล้วก็ทำให้มันขูดซุ้มนะก็เลย มาคิดดูแล้วก็ ใส่ยางใหญ่แล้วมันก็ต้องยกหน้าสักหน่อยนะแต่ว่าไม่ต้องยกเยอะนะเพื่อที่จะป้องกันเรา ขับมันยันนะ ไม่ต้องเหมือนกับไปยกเค้นเกินนะ ก็ลองสักนิ้วหนึ่งก่อนนะนี่ ก็นี่มาดูความรู้สึกการขับขี่ก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมนะ ส่วนตัวความรู้สึกในการขับขี่แต่ว่าทัศนวิสัยการมองเห็นอะไรพวกนี้เนี่ยมัน มันดีขึ้นแหละมันสูงขึ้นนะขึ้นรถลำบากขึ้นแล้วไงเพราะมันสูงขึ้นนะยางมันค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่แล้วนะ265 75 R16 ของลินลง Crosswind เนี่ย มันก็ใหญ่ ทำให้รถมันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะ แล้วเรายิ่งยกด้านหน้าขึ้นมาอีกนิ้วนึงเนี่ยโอ้โหก็ยิ่งสูงเข้าไปอีกนะครับ ทำให้มันก็จะสูงนิดนึงขึ้นลงลำบากหน่อยนะ นี่ก็คือข้อเสียของการยกแหละก็คือมันสูงขึ้นขึ้นลงลำบากนะครับ นะ แล้วก็นี่ ทัศนวิสัยดีนะครับมองได้ไกลขึ้นนะมองได้ กว้างขึ้นไกลขึ้นนะครับ ส่วนการควบคุมพวงมาลัยมันก็ ปกตินะมันอาจจะแอบเบาขึ้นมานิดนึงนะเพราะเนื่องด้วยมันยืดขึ้นหรือเปล่า แปลกนะรถที่สูงเนี่ยมันทำให้ ยิ่งเรายกด้านหน้าสูงเท่าไหร่เนี่ยพวงมาลัยก็จะยิ่งเบาเท่านั้นนะ ก็แปลกเหมือนกันนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเบาขึ้นนะครับ เบาลงหรือเบาขึ้นวะ มันคุมแบบเบาขึ้นอ่ะ เฮ้ยเบาลงสิไม่ใช่เบาขึ้นเบาลง แต่กลับกันถ้าด้านหน้าเนี่ยมันกดต่ำเกินไปเนี่ยเหมือนมันกดทับหรือว่าไง ทำให้มันหนักนะให้มันหนัก อันนี้พวงมาลัยเบาขึ้นเบาลง
เปิดแอร์ดีตามช่องปิดแอร์จริงมึงนี่
อากาศมันเย็น นะพวงมาลัยเบาลงนะแต่ว่ามันก็จะถ้าขับเร็วๆมันก็จะโหวงๆนิดนึงแหละของผมเนี่ยยกด้านหน้าด้วยโช้คนะครับProfender Jumbo นะมันจะมีตัวแหวนรองยกนะก็เรียกแหวนรองยกนะถ้าเป็น สตัดปรับเกลียวนะถ้าเป็นตัวเกลียวเนี่ยมันก็จะขันขึ้นนะแต่ของเราเนี่ยมันเป็นแหวนรองแล้วก็ใส่ถาดยก ขึ้นมานิ้วหนึ่ง นะนั่นก็คือวิธีการยกนะ ไม่ค่อยต่างหรอกความรู้สึกในการขี่เบาพวงมาลัยเบาลง นะอาจจะไวขึ้นด้วย นะแต่จังหวะที่เลี้ยวเนี่ยรู้เลยนะก็คือเลี้ยวเข้าทรงเข้าซอยเลี้ยวเร็วๆเนี่ยมันจะอยู่เนี่ย มันจะโยกนะมันจะโยกนิดนึงนะครับโยก เป็นธรรมดาของรถสูงๆมันต้องโยกมั่งนะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้โยกเนี่ยก็ต้องอัปเกรดโช้คขึ้นไปอีกรูปแบบหนึ่งนะ monotube อะไรก็ว่ากันไปนะแล้วแต่ นะแต่ก็เราเป็นน้ำมันไงโช้คน้ำมันมันก็จะโยกโยกย้วยย้วยยวบยวบนุ่มๆน้ำมันเนี่ยเน้นนุ่มนะครับ เน้นนุ่มเลยแหละ นะก็ แค่นั้นนะความรู้สึกหลังจากที่ยกเนี่ยแค่นั้นจริงๆนะ เพราะว่าถ้าตั้งศูนย์ดีเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหากับพวงมาลัยเลยนี่ก็ตั้งศูนย์ใหม่ให้นะลืมบอกเราเปลี่ยนในตัว คันชัก ตัวที่เป็นมันเหมือนไม้ตีกลองหรือเปล่าที่มันยื่นออกมาเอาไว้ดึงแร็กพวงมาลัยผมเรียกไม่ถูกนะตัวนั้น ว่าตัวไหนน่าจะเป็นตัวไม้ตีกลองหรือว่าแร็กพวงมาลัยอะไรสักอย่างเนี่ยนะตัวนั้นมันสึกหรอแล้วนะรถ6 ปี <laughs> นะ6 ปี 6 ปีแล้วนะยังไม่เปลี่ยนคลัตช์นะแต่ว่าเปลี่ยนแต่ตัวนั้นแหละตัว นะกับโช้ค นี้ชุดที่2แล้วนะโช้คจัมโบ้ชุดที่2นะ โช้คเดิมอย่าไปพูดถึงเลยแม่ง feeling หรือว่าความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยไม่ค่อยโอเคนะครับโช้คเดิมเนี่ย นะ นะก็ประมาณนี้แล้วกันกี่นาทีแล้วโชเฟอร์6 นาทีแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะก็อยากแนะนำนะถ้ายกรถขึ้นเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนโช้คนะ feeling มันจะดีกว่าไปหนุนก้อนรองอะไรเนี่ย หนุนได้ไหมได้นะแต่ขับไม่ดี นะสำหรับคนที่แบบประหยัดนะผมมองว่าเปลี่ยนโช้คไปเลย นะชุดนี้ก็ 3-4 พันแพงไหมก็แล้วแต่ นะแล้วแต่ เงินในกระเป๋าคุณถ้าคิดว่าแพงก็แพงถ้าคิดว่าถูกก็ถูกนะมันขึ้นอยู่ว่า เราจะใช้รถแบบไหนด้วยนะแต่แนะนำเปลี่ยนโช้คมันจะปลอดภัยกว่านะ บางคนเสริมแต่แหนบ อัดแต่ก้อนรองมันไม่ได้นะโช้คมันไม่รองรับนะโช้คเดิมๆเนี่ยมันความสูงไม่รองรับ จะโยก นะโยกเยอะอันตรายนะตกข้างทางบ่อยเป็น character ของ REVO เลยที่เขาล้อกันว่า REVO ตกข้างทางเนี่ยมันก็มีส่วนนะควรที่จะเปลี่ยนโช้คนะถ้าแบบบรรทุกหนัก ยกสูงอะไรพวกนี้ แหมจะกะเอาไว้ได้สัก10 นาทีน่าจะไม่ได้มั้ง นะก็ประมาณนี้แล้วกัน นะก็ความรู้สึกในการขับขี่หลังจากที่ยกหน้าขึ้น1 นิ้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ต่างจากเดิมต่างนิดหน่อยพวงมาลัยเบาลง นะคุมรถได้ยากขึ้นนิดหน่อยนะโยกรถโยกตัว เยอะขึ้น นะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอา โอเค
โอเค
มึงน่าไม่ได้ถ่ายนะ
โอเค
<laughs> โอเค
อะไร
คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะก็ขอบคุณ 20,000 sub แล้วโอ้โหแม่เจ้าการเดินทางของเรากี่ปีแล้วเราทำ YouTube แป๊บเดียว 20,000 sub แล้ว นะแต่ก็เราไม่ได้เอาจริงเกี่ยวกับพวกนี้ด้วยมันก็เลย sub น้อยนะเดี๋ยวนี้มันมีแพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่า ตอกแตกหรือว่า TikTok เนี่ยมันคนไปดูฝั่งนู้นเยอะนะก็เข้าใจมันดูสั้นๆง่ายๆนะแต่ว่าเราก็อยากจะทำเหมือนกัน TikTok แต่มันไม่ได้ตังค์ไม่รู้จะทำทำไม <laughs> น่าก็มาทำ YouTube เหมือนเดิมดีกว่าจริงๆจะขยับไป TikTok เหมือนกันนะแต่โชเฟอร์บอก มันไม่ได้ตังค์ว่ะได้คนดูเยอะนะได้ตัวเลขเยอะ ตัวเลขคนดูนี่ขอเพิ่มเติมนอกเรื่องนิดนึงได้ตัวเลขที่เขาดูเยอะเป็นหมื่นนะแม่งแต่ไม่ได้ตังค์ว่ะไม่รู้จะทำทำไมนะไม่ได้ตังค์นะก็มาทำนี่เหมือนเดิมดีกว่านะแต่ชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม